ไปกันต่อ วันนี้มาพบกับช่อง FoForFun Channel
อ่าสวัสดีครับ
วันนี้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FoForFun Channel นะครับ วันนี้พ่อได้มีโอกาสพาน้องโฟมาทานข้าวมื้อเที่ยงกันที่
ฮาจิบัง
ร้านอะไรนะ
ฮาจิบังราเมง
ฮาจิบังราเมงนะครับ วัน
ที่บิ๊กซี
เออ นี่ตอนนี้ทุกคนเขามีเซตมาใหม่ เขาเป็นเซตหม่าล่า นี่เอาใจสายหม่าล่าด้วยพ่อสั่งไปหนึ่งเลย เซตฮารุเซตนี่นะฮะก็จะให้ดูเขาก็จะมีเกี๊ยวซ่า แล้วก็จะมีเส้นมีส่วนเอ่อแล้วก็มีน้ำซอสหม่าล่ามาด้วย ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท
พี่โฟกัสสั่งเป็นเอออันนี้ค่ะ
ส่วน อ่าใช่เหมือนเดิมแต่เป็นเซตนี้ของพี่โฟส่วนมากเขาจะพี่โฟจะมาพี่โฟก็จะสั่งเซตนี้เลย
บะหมี่ แล้วก็
เกี๊ยวซ่าซาลูเซตใช่ไหม
แล้วก็
แล้วก็เพิ่มอะไรมา
บวกเอออันนี้
โอ้โหฮาจิคามะ
พี่โฟกัสชอบกินมาก
ชอบกินมากเลยใช่ไหม
มาทุกทีต้องสั่ง
เออมาทุกทีก็ต้องสั่งเลยพี่โฟคราวนี้เรามารอดูอาหารกันแล้วกันเนาะโอ้โหนี่แล้วแล้วก็มีอันนี้ด้วย
คุณโบปะ
เมนสึคัตสึเนาะมาใหม่ปะอันนี้มาใหม่หรือเปล่าพ่อไม่แน่ใจแต่ส่วนมากก็ อันนี้ครับมาใหม่แน่นอน นี่เมนูนี้ <laughs> ใหม่เมื่อไหร่ไม่รู้ใช่ไหมโอเคโอเคเดี๋ยวรออาหารกันแล้วกันครับ ทุกคนตอนนี้พ่อก็ได้แล้ว อันนี้จะเป็นเซตอันนี้จะเป็นเซตอันนี้นะฮะเซตหม่าล่านี้ดูน้ำหม่าล่าเขาก็จะเป็นแบบอย่างนี้เลย
อันนี้เป็นเซตน้ำดำ
ส่วนของน้องโฟของน้องโฟเป็นเซตอะไร
ของหนูเป็นเซต
พูดดังๆหน่อยลูก
ของหนูเป็นเซตน้ำดำ
เป็นอ๋อเป็นเซตเซตปกติเซตปกติใช่ไหมอ่า
พ่อเอาไปเลย
อ่าพ่อเอาไปเลย
แม่ของพ่อไม่มีวาซาบิ
ของพ่อเป็นเซตหม่าล่าไงนี่ของพ่อเป็นเซตของพ่อเนี่ยน้ำน้ำนี้เขาจะเป็นหม่าล่าน้ำเขาจะมาแบบปรุงมาเลยนะเป็นน้ำหม่าล่าปกติอ่ะเดี๋ยวนี้ในในโซเชียลใน TikTok อ่ะเขาก็จะปรุงอันเนี้ยปรุงเครื่องปรุงพวกเนี้ย ลงไปในนี้ไงน้องโฟใช่ไหม
แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วคุณสั่งได้เลย
สั่งได้เลยเป็นเซตหม่าล่าเลยใช่ไหมอ่าอันนี้อันนี้ก็เซตอันนี้ก็คือเซตปกติเนาะอันนี้เซตปกติน้ำก็จะเป็นรสชาติปกติเอ๊ะรู้สึกจะขาดเกี๊ยวซ่าอีกหนึ่งใช่ไหมเพราะมันรวมอยู่ในเซตเอา
ใช่
เอาเอาเลยเอาเลยอืมเดี๋ยวพ่อจะมาชิมในเซตของพ่อให้ดูนะว่าน้ำน้ำของพ่อเนี่ยรสชาติเป็นไงเดี๋ยวชิมอืมทุกคนไม่ต้องปรุงเลยรสชาติจะคือแบบเข้มข้นหม่าล่ามากขึ้นดีมากงานดีมาก
อร่อย
อร่อยเลยใช่ไหมทุกคนเมื่อกี้น้ำซอสหม่าล่าเขาอร่อยแล้วนะแต่พ่อได้วาซาบิกับ ของน้องโฟมาแล้วก็ซัดเข้าไปใส่พริกเข้าไปเพิ่มอีกเลยเพื่อความเผ็ดแบบสุดยอดก็จะเด็ดแค่ไหน เป็นไงพี่โฟอร่อยไหม
อร่อย
อืม โอเคขอตัวรับประทานก่อนนะครับ
ไปกันต่อ
โอ้โหนี่ตอนนี้ครับเซตหม่าล่าของพ่อเรียบร้อยอร่อยจริงๆครับเพื่อนๆนะของพี่โฟอร่อยไหม
อร่อย
พี่โฟบอกพี่โฟอร่อยมากนะครับผมยังไงวันนี้จบคลิปเท่านี้แล้วกันเนาะวันนี้พี่โฟซัดไปเยอะเลย
Wow.
ยังไงวันนี้ก็พ่อจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันให้พี่โฟได้กินก่อนแล้วกันนะโอเคอย่าลืมนะครับกด subscribe เยอะๆนะฮะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันด้วยนะว่าถ้าจะเที่ยวหน้าจะให้พี่โฟไปกินร้านไหนนะครับผมวันนี้ต้องขอตัว
ลาไปก่อนบ๊ายบาย
<laughs> โอเคยังไงอย่าลืมนะกดกด
ไปก่อนนะ
subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้น้อง FoForFun ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับบ๊ายบาย
ฝากกดติดตามช่อง FoForFun ด้วยนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย